พระกริ่งประธานอภัย ชุดกรรมการ วัดป่าประดู่ จังหวัดระยอง ปี 2534 ที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถวัดป่าประดู่ ปลุกเสก โดยหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้า จังหวัดระยอง สำหรับหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้า ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่กราบเคารพ และศรัทธาของชาวบ้านในจังหวัดระยอง และทั่วภูมิภาค หรือแม้แต่กระทั่งส่วนภาคกลางที่เคารพศรัทธา และเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของเกจิอาจารย์เมืองระยองท่านนี้ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ รุ่นแม่ จวบจนถึงปัจจุบันนี้ แม้กระทั่งเชื้อ พระวงศ์ยังเสด็จมานมัสการหลายพระองค์ หลวงปู่คร่ำแห่งวัดวังหว้า จังหวัดระยอง ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงปู่คร่ำสร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่คร่ำว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผล และหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่คร่ำต่าง มีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่หลวงปู่คร่ำปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล มวลสารส่วนผสม หลวงปู่คร่ำได้นำชนวนมวลสารวิเศษที่หลวงปู่ได้เก็บสะสมมามวลสารโบราณจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคล แผ่นยันเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศ และมวลสารที่หลวงปู่คร่ำปลุกเสกไว้เหรียญเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศ ถ้วยถาดทองเหลือง เงินพดด้วง เงินนโมโบราณ เงินเหรียญเก่าทองคำ ทองสำริด พระทองเหลือง พระพุทธรูปเก่าทองคำเก่าสร้อยคอ เข็มขัดแหวน กำไล เครื่องทอง และอีกมากมายไม่สามารถบรรยายได้หมด ที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบให้ทางวัดป่าประดู่นำมาหล่อสร้างพระกริ่งประธานอภัยโดยทางวัดป่าประดู่ได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้ว รีด โดยนำไปให้หลวงปู่คร่ำและเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น ผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นพระกริ่งประธานอภัย ให้มีพระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอดด้านเสน่ห์ เมตตา มหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภ ค้าขาย สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทรัพย์ สวดทิพยมนต์ เสกคาถาดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้าในการงาน ทำมาหากินอะไรก็เจริญรุ่งเรือง เกจิอาจารย์สายระยอง และระแวกใกล้เคียงร่วมปลุกเสก โดยหลวงปู่คร่ำวัดวังว่าได้อธิษฐานจิตครั้งใหญ่ก่อนที่จะมอบให้กับญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอด พระกริ่งแห่งโชคลาภ และที่พิเศษสุด คือเกจิอาจารย์ ตั้งใจปลุกเสก กำกับคาถาเรียกทรัพย์เสริมทรัพย์ เสริม เพิ่มบารมี ในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีค้าขายไม่คล่องหลวง ปู่คร่ำได้ประจุคาถาพุทธาคม สูตรลับ ตำรับของวัดวังว่า โดยนำตำรับตำรา มหา มนต์เรียกทรัพย์ บันดาลสุข อัดพลังพุทธาคม พลังมหาเวท พลังคาถา ที่ได้ร่ำเรียนมาทั้งหมดเสกพระกริ่งประธานอภัย อย่างเข้มขลัง ให้โดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ใช้ ปรารถนา เพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เมตตา สูงสุดประสบการณ์โชคลาภไม่เป็นรองใคร หลวงปู่คร่ำได้ปลุกเสกเดี่ยวอีกรอบอย่างเข้มขลัง ขออาราธนาบารมีแห่งหลวงปู่คร่ำโปรดอภิบาล รักษาคุ้มครอง ช่วยเหลือ ดลใจให้ทุกท่านที่ประพฤติอยู่ในศีลธรรม มีความเคารพในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนานเทอญ การขอบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่คร่ำด้วยการจุดธูป16 ดอกบูชาวัตถุมงคลของท่านรุ่นใดก็ได้ หรือระลึกถึงท่าน ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่และศรัทธาเท่านี้ ท่านก็รับรู้แล้ว